แรกๆเลย ค่ะ มาดูแปลงนี้ก็ ตอนนี้หญ้ายัง ยังยังยังไม่ค่อยได้ขึ้นนะคะปุ๋ย อันนี้ก็จะใส่ลงพื้นตั้งแต่ตอนที่เราหว่านแรกๆเลย ค่ะ มาดูแปลงนี้ปุ๋ย อันนี้ก็จะใส่ลงพื้นตั้งแต่ตอนที่เราหว่านแรกๆเลย ค่ะ มาดูแปลงนี้มีน้ำขัง หญ้าที่ขึ้นก็จะแช่น้ำน้ำที่ขังไว้ก็จะเหลือแต่ต้นข้าวนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีหญ้า ข้าวที่ได้ผลผลิตมากก็จะเป็นข้าวที่เราปักดำ แต่เราก็ทำตามที่เรา ก็จะเป็นต้นข้าวที่ขึ้นสูง กว่าต้นหญ้าค่ะไปนะคะทางโน้นจะเป็น น้ำนะคะถ้าแปลงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีต้นข้าวบ้างต้นหญ้าบ้าง ผลผลิตก็จะได้การหว่านข้าวก็หว่านตั้งแต่ วันที่สี่ พฤษภาคมค่ะ ก็จะไปเก็บค่ะถ้าเกิดว่ามีน้ำขัง ถ้า เกิดว่ามีหญ้าขึ้นมาเราก็เออมาเขาเรียกว่ามาถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้าในนาค่ะดูแลไป เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาว่าง เราก็ทำตามอัตภาพของเราค่ะ ปุ๋ย อันนี้ก็จะใส่ลงพื้นตั้งแต่ตอนที่เราหว่านแรกๆเลย ค่ะ มาดูแปลงนี้แปลงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีต้นข้าวบ้างต้นหญ้าบ้าง ผลผลิตก็จะได้แปลงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีต้นข้าวบ้างต้นหญ้าบ้าง ผลผลิตก็จะได้ค่ะพาเพื่อนๆมาชมข้าวหวานของครูวรรณไทยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะปุ๋ย อันนี้ก็จะใส่ลงพื้นตั้งแต่ตอนที่เราหว่านแรกๆเลย ค่ะ มาดูแปลงนี้ดูแลไป เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาว่าง เราก็ทำตามอัตภาพของเราค่ะ ก็ ตอนนี้หญ้ายัง ยังยังยังไม่ค่อยได้ขึ้นนะคะก็จะเป็นต้นข้าวที่ขึ้นสูง กว่าต้นหญ้าค่ะไปนะคะทางโน้นจะเป็น น้ำนะคะถ้าแปลงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีต้นข้าวบ้างต้นหญ้าบ้าง ผลผลิตก็จะได้ก็คือทำนาหว่านแล้วเราค่อยมา ดูแลใส่ปุ๋ยค่อยถัก ค่อยถอนหญ้าไปนะคะ ค่อยข้าว อันนี้ก็จะเป็นแปลงข้าวเจ้า ข้าวเจ้ากลางนะคะ ข้าวที่ได้ผลผลิตมากก็จะเป็นข้าวที่เราปักดำ แต่เราก็ทำตามที่เรา ก็จะเป็นต้นข้าวที่ขึ้นสูง กว่าต้นหญ้าค่ะไปนะคะทางโน้นจะเป็น น้ำนะคะถ้าที่เรากำหนดที่เรา ไม่ต้อง ไม่ต้องออกแรงมากก็ ตอนนี้หญ้ายัง ยังยังยังไม่ค่อยได้ขึ้นนะคะมีน้ำขัง หญ้าที่ขึ้นก็จะ แช่น้ำน้ำที่ขังไว้ก็จะเหลือแต่ต้นข้าวนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีหญ้า อันนี้ก็จะเป็นแปลงข้าวเจ้า ข้าวเจ้ากลางนะคะ ข้าว อันนี้ก็จะเป็นแปลงข้าวเจ้า ข้าวเจ้ากลางนะคะ ตามที่ ที่เราหว่านนะคะ ถ้าจะเปรียบเทียบกับข้าวหว่านกับข้าว ปักดำ ก็จะเป็นต้นข้าวที่ขึ้นสูง กว่าต้นหญ้าค่ะไปนะคะทางโน้นจะเป็น น้ำนะคะถ้า แปลงนี้ก็จะมีน้ำขังอยู่ก็เลยไม่ค่อยมีหญ้านะคะแปลงนี้นี่ ก็ขอบคุณมากค่ะพาเพื่อนๆมาชมข้าวหวานของครูวรรณไทยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะเซมนะคะ ถ้าเจ้าของนาขยันก็จะช่วยกัน ถอนหญ้านะคะ แต่ในแปลงนานี้ก็ ตอนนี้หญ้ายัง ยังยังยังไม่ค่อยได้ขึ้นนะคะ แปลงนี้ก็จะมีน้ำขังอยู่ก็เลยไม่ค่อยมีหญ้านะคะแปลงนี้นี่ ก็ขอบคุณมากเซมนะคะ ถ้าเจ้าของนาขยันก็จะช่วยกัน ถอนหญ้านะคะ แต่ในแปลงนานี้ก็ปุ๋ย อันนี้ก็จะใส่ลงพื้นตั้งแต่ตอนที่เราหว่านแรกๆเลย ค่ะ มาดูแปลงนี้ การหว่านข้าวก็หว่านตั้งแต่ วันที่สี่ พฤษภาคมค่ะ ก็จะไปเก็บก็จะเป็นต้นข้าวที่ขึ้นสูง กว่าต้นหญ้าค่ะไปนะคะทางโน้นจะเป็น น้ำนะคะถ้าก็ ตอนนี้หญ้ายัง ยังยังยังไม่ค่อยได้ขึ้นนะคะปุ๋ย อันนี้ก็จะใส่ลงพื้นตั้งแต่ตอนที่เราหว่านแรกๆเลย ค่ะ มาดูแปลงนี้ แปลงนี้ก็จะมีน้ำขังอยู่ก็เลยไม่ค่อยมีหญ้านะคะแปลงนี้นี่ ก็ขอบคุณมากเซมนะคะ ถ้าเจ้าของนาขยันก็จะช่วยกัน ถอนหญ้านะคะ แต่ในแปลงนานี้ก็ วันนี้ครูวรรณไทยก็พามาชม ต้นข้าวที่หว่านนะคะ ต้นข้าวข้าวเจ้ากลางค่ะ สวยงามไหมคะ ช่วงนี้ก็ฝนก็จะตกตลอดนะคะปุ๋ย อันนี้ก็จะใส่ลงพื้นตั้งแต่ตอนที่เราหว่านแรกๆเลย ค่ะ มาดูแปลงนี้มีน้ำขัง หญ้าที่ขึ้นก็จะ แช่น้ำน้ำที่ขังไว้ก็จะเหลือแต่ต้นข้าวนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีหญ้าที่เรากำหนดที่เรา ไม่ต้อง ไม่ต้องออกแรงมากข้าวข้าวเจ้ากลางค่ะ สวยงามไหมคะ ช่วงนี้ก็ฝนก็จะตกตลอดนะคะกลางเขาเรียกว่าข้าวข้าวกลาง ข้าวที่ได้ผลผลิตมากก็จะเป็นข้าวที่เราปักดำ แต่เราก็ทำตามที่เรา การหว่านข้าวก็หว่านตั้งแต่ วันที่สี่พฤษภาคมค่ะ ก็จะไปเก็บกินข้าวข้าวเจ้ากลางค่ะ สวยงามไหมคะ ช่วงนี้ก็ฝนก็จะตกตลอดนะคะที่เรากำหนดที่เรา ไม่ต้อง ไม่ต้องออกแรงมากก็ ตอนนี้หญ้ายัง ยังยังยังไม่ค่อยได้ขึ้นนะคะปุ๋ย อันนี้ก็จะใส่ลงพื้นตั้งแต่ตอนที่เราหว่านแรกๆเลย ค่ะ มาดูแปลงนี้ก็ ตอนนี้หญ้ายัง ยังยังยังไม่ค่อยได้ขึ้นนะคะปุ๋ย อันนี้ก็จะใส่ลงพื้นตั้งแต่ตอนที่เราหว่านแรกๆเลย ค่ะ มาดูแปลงนี้เกี่ยวโน่นแหละประมาณ เดือนพฤศจิกายน นะคะ เป็นข้าวพันธุ์ กลางก็จะเป็นต้นข้าวที่ขึ้นสูง กว่าต้นหญ้าค่ะไปนะคะทางโน้นจะเป็น น้ำนะคะ ถ้ามีน้ำขัง หญ้าที่ขึ้นก็จะแช่น้ำน้ำที่ขังไว้ก็จะเหลือแต่ต้นข้าวนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีหญ้าแซมนะคะ ถ้าเจ้าของนาขยันก็จะช่วยกัน ถอนหญ้านะคะ แต่ในแปลงนานี้ก็ วันนี้ครูวรรณไทยก็พามาชม ต้นข้าวที่หว่านนะคะ ต้นดูแลไป เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาว่าง เราก็ทำตามอัตภาพของเราค่ะ ปุ๋ย อันนี้ก็จะใส่ลงพื้นตั้งแต่ตอนที่เราหว่านเล็กๆเลย ค่ะ มาดูแปลงนี้มีน้ำขัง หญ้าที่ขึ้นก็จะแช่น้ำน้ำที่ขังไว้ก็จะเหลือแต่ต้นข้าวนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีหญ้าข้าวข้าวเจ้ากลางค่ะ สวยงามไหมคะ ช่วงนี้ก็ฝนก็จะตกตลอดนะคะ เขาเรียกว่าข้าว ตอนนี้หญ้ายัง ยังยังยังไม่ค่อยได้ขึ้นนะคะปุ๋ย อันนี้ก็จะใส่ลงพื้นตั้งแต่ตอนที่เราหว่านเล็กๆเลย ค่ะ มาดูแปลงนี้เกี่ยวโน่นแหละประมาณ เดือนพฤศจิกายน นะคะ เป็นข้าวพันธุ์ กลางก็จะเป็นต้นข้าวที่ขึ้นสูง กว่าต้นหญ้าค่ะไปนะคะทางโน้นจะเป็น น้ำนะคะถ้ามีน้ำขัง หญ้าที่ขึ้นก็จะแช่น้ำน้ำที่ขังไว้ก็จะเหลือแต่ต้นข้าวนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีหญ้าแซมนะคะ ถ้าเจ้าของนาขยันก็จะช่วยกัน ถอนหญ้านะคะ แต่ในแปลงนานี้ก็ วันนี้ครูวรรณไทยก็พามาชม ต้นข้าวที่หว่านนะคะ ต้นดูแลไป เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาว่าง เราก็ทำตามอัตภาพของเราค่ะ ปุ๋ย อันนี้ก็จะใส่ลงพื้นตั้งแต่ตอนที่เราหว่านเล็กๆเลย ค่ะ มาดูแปลงนี้มีน้ำขัง หญ้าที่ขึ้นก็จะแช่น้ำน้ำที่ขังไว้ก็จะเหลือแต่ต้นข้าวนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีหญ้าข้าวข้าวเจ้ากลางค่ะ สวยงามไหมคะ ช่วงนี้ก็ฝน